กับเช่นเคยในช่วงสาระรู้ทั่วไปนะครับ แนะนำท่าออกกำลังกายผู้สูงวัยสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโควิด -19 แม้ว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จะไม่เลือกชนชั้น เพศ และวัยก็ตาม แต่กลุ่มที่ต้องได้รับการดูแลและระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือกลุ่มผู้สูงวัยนะครับ เพราะคนกลุ่มนี้มีภูมิต้านทานที่ต่ำ ร่างกายไม่แข็งแรงเท่ากับคนอายุน้อย จึงมีโอกาสติดเชื้อและเสียชีวิตได้ง่าย ดังนั้นทุกประเทศทั่วโลกจึงมีมาตรการปกป้องและดูแลกลุ่มผู้สูงวัยอย่างเข้มข้น ซึ่งในประเทศไทยเองก็มีมาตรการสำคัญ ห้ามผู้สูงวัยที่มีอายุเกิน 70 ปีออกนอกเคหสถาน และการอยู่แต่ในที่พักเฉยๆโดยไม่มีกิจกรรมอะไรเลย จะยิ่งทำให้ร่างกายเสื่อมถอย ดังนั้น จึงมีคำแนะนำให้ผู้สูงอายุพยายามเคลื่อนไหวร่างกาย อย่านั่งหรือนอนนานๆ เพราะจะทำให้การทำงานของอวัยวะต่างๆลดลง และที่สำคัญควรออกกำลังกายเพื่อสร้างความแข็งแรงและภูมิคุ้มกันโรค แต่สิ่งที่ต้องระวังของผู้สูงอายุคือการหกล้ม เพราะกล้ามเนื้อของผู้สูงอายุจะไม่แข็งแรง โดยปกติความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของเราจะลดลงทุกปี สมัยก่อนสภาพกล้ามเนื้อจะเสื่อมโทรมตั้งแต่อายุ 35 ปี แต่ปัจจุบันอายุ 30 ปีก็เริ่มเสื่อมแล้ว เพราะการใช้ชีวิตประจำวันของคนรุ่นใหม่ไม่เหมือนเดิม คนหนุ่มสาวสมัยนี้จะนั่งอยู่กับที่นานๆ คุ้นชินกับความสะดวกสบาย ที่ไม่ต้องใช้ร่างกายในการเคลื่อนไหวเพราะมีเครื่องทุ่นแรงมาทำงานแทน เมื่อร่างกายมีการเคลื่อนไหวน้อยลง จึงทำให้เกิดปัญหาภาวะกระดูกพรุน ข้อติด ข้อเสื่อม รวมไปถึงความสัมพันธ์ของระบบประสาท กล้ามเนื้อเสื่อมสภาพลง ทำให้สูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหวและการทรงตัว สำหรับตัวอย่างการออกกำลังกายที่สามารถทำได้ง่ายๆนะครับในที่พักสำหรับผู้สูงอายุมีดังนี้ 1. ยืนตรง ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ และเหวี่ยงแขนไปทางด้านหลัง 2. ทำมือเมื่อแกว่งกำมือนะครับ เมื่อแกว่งขึ้นลงจนสุดการเคลื่อนไหว 3. คลายมือในช่วงลดแขนลง และยกแขนขึ้นขณะสลับข้างนะครับ ท่าที่ 2 ยกแขนขึ้นกำมือกางศอกให้อยู่ในระดับหน้าอก 2. เหนี่ยวแขนและศอกไปด้านหลัง ให้เลยลำตัวให้มากที่สุด หยุดนิ่งไว้ 2 นาที และ 3. หุบแขนและศอกมาด้านหน้า นับเป็น 1 ครั้งนะครับ ขั้นตอนนะครับหากไม่ทัน 1. แกว่งแขนสูงกำมือ แบมือ ทำต่อเนื่อง 12-15 ครั้ง สลับข้างขวาและซ้าย ประโยชน์ เป็นการบริหารกลุ่มกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าและหัวไหล่ด้านหลัง ฝึกสมาธิและบริหารสมองในการควบคุมการเคลื่อนไหวของแขนและการกำมือแบมือ 2. กางศอก ทำสลับกันท่าหุบศอก ทำต่อเนื่องนาน 12-15 ครั้ง ประโยชน์ เป็นการบริหารกลุ่มกล้ามเนื้อด้านหลัง ส่วนบนนะครับ หลังส่วนบน กล้ามเนื้อในด้านหลังด้วยและสะบัก ฝึกการประสานงานของระบบประสาทกล้ามเนื้อหลังสวน หน้าอกและไหล่ ฝึกสมาธิบริหาร และบริหารสมองในการควบคุมการเคลื่อนไหว และการกำมือแบมือนะครับ ท่าที่ 3 1. ยกแขนขึ้น กำมือกางศอกให้อยู่ระดับหน้าอก 2. แบมือหุบข้อศอกทั้งสองข้างเข้าหากัน จนฝ่ามือและศอกประกบชิดกัน ออกแรงดันแขนและศอกค้างไว้ 2 วินาที 3. กางศอกไปด้านหลัง กำมือนับเป็น 1 ครั้ง ท่าที่ 4 ยกแขน กางศอกทั้งสองข้าง แบมือระดับศีรษะ ถัดมายกขาซ้ายขึ้น งอเข่าสูงระดับเอว กำมือพร้อมบิดลำตัวไปทางซ้าย ถัดมา ลดขาลง วางเท้ากับพื้น บิดลำตัวกลับ กางศอกทั้งสองข้าง แบมือ สุดท้ายยกขาขวาขึ้น งอเข่าสูงระดับเอว กำมือพร้อมบิดลำตัวไปทางขวานะครับ 3. การหุบศอก ทำสลับกับกางศอก ทำต่อเนื่อง 12-15 ครั้ง ประโยชน์เป็นการบริหารกลุ่มกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกและไหล่ด้านหน้า ฝึกการประสานงานของระบบประสาทกล้ามเนื้อส่วนบน หน้าอกและไหล่ ฝึกสมาธิและบริหารสมองในการควบคุมการเคลื่อนไหวและการกำมือแบมือ 4. ยกเข่า บิดลำตัว ทำต่อเนื่อง 12-15 ครั้ง สลับด้านขวาซ้าย ประโยชน์เป็นการบริหารกลุ่มกล้ามเนื้อบริเวณรวมส่วนได้แก่ หน้าท้อง ลำตัวด้านข้าง หลัง และไหล่ ฝึกการประสานงานของระบบประสาทกล้ามเนื้อ ฝึกการทรงตัว ฝึกสมาธิและบริหารสมองในการควบคุมการเคลื่อนไหวและการกำมือแบมือ ท่าที่ 5 1. นอนราบกับพื้น เหยียดขา กางศอก มือแตะศีรษะ 2. ยกขาซ้าย พร้อมยกลำตัวและแขนขวาขึ้น โดยให้มือขวาเข้าหาขาซ้าย วางขา ลดลำตัวและแขนลง กลับสู่ท่านอนหงาย ท่าที่ 6 ย่ำเท้าอยู่กับที่ ยกเข่าสูงระหว่างระดับลำโพง ระดับสะโพกนะครับ ก็คือยกเข่าสูงระดับสะโพก สลับกันซ้ายขวาพร้อมแกว่งแขน ท่าที่ 5 นอนหงาย ยกขา ยกแขน ทำต่อเนื่อง 12-15 ครั้ง สลับซ้ายขวา ประโยชน์บริหารกลุ่มกล้ามเนื้อบริเวณรวมได้แก่หน้าท้อง ลำตัว สะโพก และขา ฝึกการประสานงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ท่าที่ 6 ย่ำเท้า ยกเข่าสูง ทำต่อเนื่อง 20 ครั้ง สลับซ้ายขวา ประโยชน์ เป็นการบริหารกลุ่มกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกด้านหน้า ต้นขาด้านหน้า หน้าท้องส่วนล่าง ฝึกการทรงตัว กระตุ้นการทำงานของระบบหายใจและไหลเวียนเลือด ท่าที่ 7 งอเข่า ยกส้นเท้าไปทางด้านหลัง ส้นเท้าสูงระดับเข่า นะครับ 2. ปฏิบัติสลับกันซ้ายขวาย่ำเท้าอยู่กับที่พร้อมแกว่งแขน ท่าที่ 8 1. นอนหงายชันเข่าเท้าแยกออกจากกันเล็กน้อย 2. ออกแรงยกสะโพกและเชิงกรานขึ้นจากพื้นให้สูงที่สุดเท่าที่ทำได้ คงค้างไว้ 1-2 วิ 3. ลดสะโพกลงกลับสู่พื้นนับเป็น1ครั้ง ประโยชน์ 7. ย่ำเท้างอเข่า ยกส้นเท้าทำต่อเนื่อง 20 ครั้งสลับซ้ายขวา ประโยชน์บริหารกลุ่มกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาด้านหลังและสะโพกด้านหลัง ฝึกการทรงตัวกระตุ้นการทำงานของระบบหายใจและไหลเวียนเลือด และ 8. นอนหงายยกสะโพกสูงทำต่อเนื่อง 12-15 ครั้ง ประโยชน์บริหารกลุ่มกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกต้นขาด้านหลังและหลังส่วนกลาง ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดท่าบริหารที่มีทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว นะครับได้เลยตาม QR Code หรือไลฟ์สดของการออกกำลังกาย ในเร็วนี้นะครับสำหรับวันนี้ในช่วงสาระรู้ทั่วไปคงจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณใจตามการชมเรื่องของสวัสดีครับ